สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางเยาวลักษณ์ ศรีเมือง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ครูผู้สอนของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดดอนใหญ่ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ธรรมศึกษาชั้นเอก วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาสอนการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเด็กไทยในยุคโควิดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะได้นำเสนอเกี่ยวกับเชื้อของไวรัสโควิดที่เราควรรู้ดังนี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 กันก่อนนะคะว่าคืออะไร ไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 คืออะไรนะคะ ไวรัสโคโรนาเป็นไวรัสที่ถูกพบครั้งแรกในปี 1960 ติดเชื้อได้ทั้งในคนและสัตว์ค่ะ กลุ่มเสี่ยง ติดเชื้อไวรัสโคโรนามีกลุ่มใดบ้างนะคะ กลุ่มที่เสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนาก็คือกลุ่มเด็กเล็กนะคะ แล้วก็กลุ่มอาชีพที่ต้องพบกับชาวต่างชาติ อย่างเช่น บริการขับรถแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารต่างๆนะคะ คนอ้วนมาก ผู้สูงอายุ แล้วก็คนที่เป็นโรคประจำตัว คนที่มีภูมิคุ้มกันบกผิดปกตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแพทย์และพยาบาลนะคะ ที่ต้องคอยคัดกรองนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อต่างๆมา แล้วก็ต้องมีการพบปะกับผู้ป่วยต่างๆมากมายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อโคโรนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับอาการนะคะ อาการของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือจะมีไข้ น้ำมูกไหล ไอแห้ง เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ และที่สำคัญก็คือปอดนะคะ ถ้าอาการนี้จะมีอาการคือปอดอักเสบรุนแรง ถ้าหากปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงก็อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ และหากว่ามีอาการโควิด-19 ควรทำอย่างไร อันนี้ก็คือหากเราพบว่าเรามีอาการตามทั้ง 5 ข้อที่ได้กล่าวมานะคะ ควรรีบไปพบแพทย์ แล้วหากว่าเพิ่งเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็ควรที่จะกักตัวเองนะคะ เป็นเวลา 14-27 วันด้วยนะคะ มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเพื่ออยู่ในสถานศึกษานะคะ ก็จะเป็นหน้ากากอนามัยประมาณนี้นะคะ แล้วก็หน้ากากผ้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสถานศึกษาต่างๆ หรือเมื่อเวลาเราไปด้านนอกนะคะ ไปร้านค้า ไปตลาดหรือไปแหล่งชุมชน เราก็ควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกัน ลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมไม่มีการสัมผัสร่วมกัน อันนี้ช่วงนี้เราก็จะเป็นการ เรียนออนไลน์นะคะ อยู่ที่บ้านไม่มาเรียนที่สถานศึกษา ไม่มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ เพื่อลดกิจกรรมไม่แออัดกัน ไม่มีการสัมผัส ไม่มีการอยู่ร่วมกันจำนวนปริมาณเยอะๆค่ะ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงอีกครั้งนึงค่ะ แล้วก็จัดให้มีการเว้นระยะห่างกัน 1-2 เมตรนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อค่ะ มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อยๆนะคะ ก็ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนหรือบริเวณวัดที่มีผู้คนไปทำบุญกันมากๆนะคะ มีมาตรการคัดกรองการวัดไข้และกลุ่มเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา หรือเมื่อเราไปร้านค้าต่างๆ เราไป โรงพยาบาลก็จะมีการคัดกรองการวัดไข้ก่อนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอการป้องกันโควิด -19 ทางนึงก็คือการใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกต้องนะคะว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ อันดับแรกนะคะ ก็จะมี อันดับแรกเลยก็จะมีการล้างมือให้สะอาดก่อนใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ การล้างมือจะเป็นล้างด้วยน้ำสะอาดหรือใช้เจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาหน้ากากอนามัยขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะหันด้านข้างด้านสีส้ม หรือด้านมันวาวออกด้านนอกนะคะ มันจะมี2ด้าน ด้านหนึ่งเป็นสีธรรมดา ด้านหนึ่งเป็นด้านสีเข้มสีมันวาวนะคะ ก็หันด้านเข้ม นะคะ มันวาวออกด้านนอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ขอบที่มีลวดอยู่ด้านบนนะคะ ด้านขอบที่มีลวดอยู่ด้านบนเสมอบนสันจมูกนะคะ จากนั้นนะคะเราคลี่ออกแล้วก็ทั้งจมูกถึงปลายคาง นะคะ คลี่ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดไปที่หู แล้วก็ผูกหรือว่าผูกให้แน่นนะคะ จากนั้นก็กดตรงขดลวดตรงนี้นะคะ กดตรงขดลวดให้พอดีกับสันจมูกจนมิดชิด ห้ามนำมือไปจับบริเวณด้านนอกหน้ากากนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่ได้ นะคะ เวลาเดินไปมีการไอการจามเชื้อโรคมันก็จะอยู่เฉพาะในผ้ามันไม่กระจายสู่ผู้อื่นนะคะ ก็เป็นการป้องกันการติดเชื้อได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ป้องกันเราติดเชื้อจากผู้อื่นด้วยนะคะ หลังจากที่เราถอดหน้ากากทิ้งนะคะ ก็ให้ล้างมือได้สะอาดอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ถอดหน้ากากออกมาแล้ว แล้วก็ล้างมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนหน้ากากอนามัยทุกวันนะคะ ไม่ควรใช้อันเดิมเป็นเวลานานๆ เมื่อเราใช้อันนี้แล้วนะคะ หรือจะเป็นหน้ากาก เป็นผ้าก็ได้นะคะ ผ้าก็ต้องซัก ใช้แล้วก็ต้องซักทุกวันนะคะ อันนี้เราใช้ครั้งเดียวแล้วเราก็ทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่ควรนำมาใช้อันเดิม เพราะเป็นเวลานานเพราะจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่สำคัญก็คือจะนำเสนอเกี่ยวกับหลักธรรมประจำใจนะคะสำหรับเด็กไทย คุณธรรมสำหรับเด็กไทยในยุคโควิดนี้นะคะ ว่าจะมีหลักธรรมอย่างไรในการปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเสนอหลักไตรสิกขานะคะ ไตรสิกขาหมายถึงอะไรนะคะ ไตรสิกขาก็คือข้อที่จะต้องศึกษา3ประการนะคะ ข้อ1ศีลค่ะ ศีลสิกขา หมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมตนเองทางกายวาจาและใจให้ดีงามนะคะ 2 สมาธิหรือจิตตสิกขา หมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับอบรมจิตใจตนเองให้เกิดคุณธรรม 3 ค่ะ ปัญญา ปัญญาสิกขาก็คือหมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ อันนี้เรามาศึกษาหลักไตรสิกขาอย่างละเอียดกันนะคะ ว่ามีอย่างไรบ้าง สำหรับพระพุทธองค์นะคะ ท่านได้สอนให้เราประพฤติสิกขา3หรือไตรสิกขาได้แก่1ศีลนะคะ ก็คือการสำรวมกาย วาจาให้เรียบร้อยสงบเสงี่ยม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ถ้าเป็นนักบวชก็รวมไปถึงการไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ด้วย ศีลทำให้เราไม่เดือดร้อนใจว่าทำผิดศีล ส่งผลให้เกิดความเคารพตนเอง ผู้ที่ยังไม่เคารพตนเองจะเป็นที่เคารพนับถือของผู้อื่นได้อย่างไร ดังพระพุทธดำรัสว่า ศีลมีประโยชน์เพื่อความไม่เดือดร้อนใจ ความไม่เดือดร้อนใจดังกล่าวจะก่อให้เกิดปราโมทย์ปิติ ความสงบ ความสุข สมาธิ และญาณทัศนะเป็นต้นตามลำดับค่ะ ข้อที่2นะคะ สมาธิ การตั้งมั่นคือการมีใจสงบไม่ขุ่นมัวด้วยนิวรณ์ที่ปิดกั้นความดีอันได้แก่สมาธิและปัญญาค่ะ เมื่อจิตตั้งมั่นโดยมีศีลเป็นเหตุ ปัญญาที่เกิดร่วมกับสมาธิจะค่อยๆชัดเจนยิ่งตามลำดับ เหมือนกับบุรุษผู้ที่ริมสระน้ำใสย่อมสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในน้ำใสสะอาดได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ นั้นเราต้องมีสมาธิ เรามีจิตใจที่ตั้งมั่นนะคะ แล้วจิตใจเราจะสงบไม่ขุ่นมัวนะคะ หลักสำคัญข้อที่3นะคะก็คือปัญญา การรู้เห็นตามความเป็นจริง หรือการรู้แจ้งเห็นประจักษ์รูปนามตลอดจนถึงไตรลักษณ์ของรูปนามตามที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ขณะจากประสบการณ์ของตนอย่างแท้จริง เหมือนเห็นด้วยจักษุไม่ใช่ความเข้าใจจากการฟังผู้อื่นหรือนึกคิดพิจารณา ปัญญาดังกล่าวจึงได้ชื่อว่าญาณทัศนะ คือปัญญารู้เห็นนะคะ ซึ่ง เด็กๆอาจจะ เรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะโดยนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนา หลักไตรสิกขา หลักปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายนะคะ โดยก็คือศีลนั่นเอง ศีลก็คือการ นักเรียนเด็กๆทุกคนก็ควรที่จะฝึกความประพฤติทางกายให้อยู่ในระเบียบวินัยนะคะ นี่คือการปฏิบัติตามศีลเลย อย่างที่เราเป็น นักเรียนอยู่ก็ประพฤติตามศีลห้านะคะ ปฏิบัติศีลห้าก็อยู่ในระเบียบวินัย ถ้าปฏิบัติในทางการป้องกันโรคโควิดก็คือให้อยู่ในระเบียบวินัยปฏิบัติตนตามที่รัฐบาลได้ แจ้งไว้นะคะ การไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตามระบบเวลาช่วงเวลาเคอร์ฟิวนะคะ แล้วก็การปฏิบัติตนตามระเบียบที่รัฐบาลได้ออกไว้ในการวางมาตรการการป้องกันเชื้อต่างๆนะคะ ว่าควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง ถ้าทุกคนมีระเบียบวินัยตนเองก็จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ แล้วในด้านของสมาธินะคะ ก็คือฝึกจิตใจให้เป็นคนเข้มแข็งมีสติรู้ตัวอยู่เสมอนะคะ ฝึกจิตใจให้เข้มแข็งคือไม่ต้องอยากไปเที่ยวนะคะ มีสติทำอะไรก็มีสติ อะไรที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาด หรืออะไรที่ทำให้เราจะต้องติดเชื้อ ไวรัสนี้ขึ้นมา อันไหนที่ทำให้เราไม่ เป็นการป้องกันตัวเองเราก็ต้องรู้และมีสติอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งด้านปัญญานะคะ ก็คือฝึกปัญญาให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง รู้ผิดรู้ถูกว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำนะคะ ก็เป็นการเรียนรู้หลักธรรมทางพุทธศาสนาเพื่อให้ดำเนินชีวิตให้อยู่กับ ในยุคของโควิดนี้ได้นะคะ แล้วเราจะผ่านพ้นเชื้อโรคร้ายนี้ไปด้วยกันได้ค่ะ สำหรับการเรียนการสอนธรรมศึกษานะคะ ของโรงเรียนบ้านดอนใหญ่ก็โดยมีท่านพระครูพิสารภัทรคุณนะคะ เป็นเจ้าคณะตำบลดอนใหญ่ แล้วก็เป็นครูพระสอนศีลธรรมที่โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ของเราด้วย ซึ่งคณะครูและนักเรียนก็เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ ก็ได้ปฏิบัติกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธมาโดยตลอดนะคะ แล้วเข้าร่วมการสอบธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกรวมทั้งผู้อำนวยการด้วย นักเรียนทุกคนและคณะครูทุกคนก็ผ่านการทดสอบทุกคนค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ต่อนักเรียนที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการเรียนการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ